เรามักจะถูกดูถูกอยู่ตลอดเวลาว่าเราทำยำหมูยอไม่อร่อย และนี่จะเป็นอีกหนึ่งครั้งเป็นบทพิสูจน์ว่าเราทำหมูยออร่อยมาก เดี๋ยวอันนี้จะทำเป็นแบบสูตรปลาร้าก่อน แล้วก็จะไม่มีปลาร้าด้วย
เอากองแบบแล้วเอาน้ำแป๊บนึง
คอแห้งเหรอ มึงเวอร์มาก โอ้โห สวัสดีค่ะทุกคนและนี่คือรายการสรรหาทำเย้ และแน่นอนตอน episode ที่ special ขนาดนี้ นั่นก็คือตอนข้าวเที่ยงเลี้ยงทีมออฟฟิศนั่นเองนะทุกคน และนี่เป็น episode ที่ 2 แล้วที่เราจะมาทำกับข้าวให้กับทีมออฟฟิศได้กินกัน แน่นอนว่าเมนูวันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นวัตถุดิบนั่นก็คือการทำยำหมูยอนั่นเอง ถามว่าทำไมวันนี้ถึงทำยำหมูยอ เพราะหลาย ๆ ครั้งเรามักจะถูกดูถูกอยู่ตลอดเวลาว่าเราทำยำหมูยอไม่อร่อย และนี่จะเป็นอีกหนึ่งครั้งเป็นบทพิสูจน์ว่าเราทำหมูยออร่อยมาก ซึ่งแน่นอนวัตถุดิบในวันนี้หมูยออยู่แล้ว แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูวัตถุดิบจริง ๆ หรือว่าเราจะไปดูขั้นตอนในการทำเนี่ย พิเศษสุดๆ วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วย ขอเชิญน้องปอน ไปอยู่ฝั่งนู้น มุมนี้กูไม่สวย โอเค แน่นอนวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการชิมยำมามากกว่า 187 66 ล้าน
โอ้ยเวอร์
ทั่วโลกอ๋อเวอร์ไปเหรอ โอเค เราเนี่ยมีความ คุณพระ เกิดอะไรขึ้น คุณพระ
อาถรรพ์เหรอ
ไม่ได้ไหว้เจ้าที่แล้วเนี่ยแน่นอนว่าการที่เชิญน้องปอนมาเนี่ยมันต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับยำอยู่แล้ว
ใช่
น้องปอนเนี่ยมีความเกี่ยวข้องยังไงกับยำบ้างคะวันนี้ เราเคยไปกินยำนู่นนั่นก็ว่าไปอะไรอย่างนี้หรือว่าวันนี้มาเพราะว่าอยากมาเป็นลูกมืออย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ก็รู้สึกว่า กินยำมาบ่อยแล้วยังไม่ได้เคยกินยำฝีมือพี่สาวเลยพี่สาวก็แบบมีแต่คนพูดว่าพี่สาวยังไม่อร่อยก็เลยแบบลองมาลองชิมฝีมือพี่สาวกินบ้างว่าจะอร่อยหรือเปล่าถ้าไม่อร่อยก็คือตกรอบ
ไม่ตกรอบค่ะอร่อยแน่นอนอยู่แล้ววันนี้โอเคงั้นวันนี้น้องปอนจะมาเป็นลูกมือใช่ไหม
ใช่เป็นลูกมือ
อย่างแรกก่อนที่จะทำยำเนี่ยไปโกนหนวดก่อน
เออ
อ๋อบูลลี่เหรอ
บุรี
โอเคและวัตถุดิบที่เราจะทำยำในวันนี้จะให้น้องปอนแนะนำดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
เมนหลักของวันนี้ก็คือหมูยอของเรานั่นเองหมูยอมีเนื้อหมูล้วนและแป้งล้วน
เป็นหมูยอจากไหน
หมูยอจากอุดรราชธานีใช
ยี่ห้อ่ล่ะ
ไม่รู้ไม่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใช
อ๋อ่ได้แล้วมีอะไรอีกอ่ะเอามือปัดหมูยอแล้วหนึ่งโคคอนเซ็ปต์จริงๆอีดอกรายการเนี้ย
อันที่สองก็เป็นมะนาวอันที่สามเป็นพริก พริกจากสวนคุณแม่ มะนาวจากสวนคุณย่า
อ่ะ
หัวหอมจากสวนคุณยายใช่มาต่างที่ต่างถิ่น
อันนี้หอมแดงนะ
ใช่หอมแดงแต่สีม่วง
ฮะ แล้วก็เราจะมีในส่วนของผักชีใบเลื่อยด้วยใช่โอเคก่อนที่เราจะไปทำยำนะทุกคนแน่นอนว่าวันนี้เรามีวัตถุดิบเตรียมพร้อมแล้วเครื่องปรุงก็เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยในการปรุงรสชาติของยำให้มีความอร่อยแล้วก็จัดจ้านแน่นอนว่าวันนี้เรามีในส่วนของน้ำปลานั่นเองเนาะแล้วก็มีในส่วนของปลาร้านะทุกคนและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการทำยำนั่นก็คืออะไรน้องปอน
ใช่ ใช่ ชูรสนั่นเอง
ผงวิเศษค่ะ
เอาผงวิเศษเพิ่มความหวาน
ใช่เป็นน้ำตาลเกรดต่ำเลยที่ทำให้รสชาติทุกอย่างของเราเนี่ยมันนัว
ใช่ทำให้อร่อยขึ้น
ซึ่งวันนี้เราก็จะใส่หมดเลยเป็น mission ใส่หมดเลยใช่ทุกคนก็จะได้หัวโล้นไปหมดเลยและที่สำคัญเลยขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำตาลมะพร้าวของเรานั่นเองเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเตรียมในส่วนของวัตถุดิบเริ่มจากการไปปั่นพริกกันก่อนโอเคเดี๋ยวเราไปปั่นพริกกันทุกคน ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาหั่นมะนาวกันแน่นอนการหั่นมะนาวก็ต้องมีวิธีของมันอยู่แล้วซึ่งวันนี้ฉันจะมาสอนหล่อนอย่างแรกเนี่ยการหั่นมะนาวเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าฝั่งไหนเนี่ยที่มันคือหัวคือตูดเพราะว่ามะนาวมันจะมีหัวกับตูดนี่นะการหั่นมะนาวอย่างแรกเราจะเอาตูดลงเอาตูดลง
ใช่
เอาตูดลงสิอย่างเงี้ย ไม่ใช่ตลกอุปกรณ์หรือเปล่านี่นะน้องสาวดูนะเราจะจับอย่างนี้การจับมีดที่ถูกต้องก็คือจับถ้าเราจับงี้บาดเลยไม่ได้เราต้องจับอย่างนี้นะดูนะหั่นเห็นไหมแกนมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม
ใช่
แกนนะหั่นจ๊อบ
เห็น
นี่หั่นอย่างนี้เห็นไหมมันจะได้ซี่อย่างนี้แล้วเราก็หั่นเป็นอย่างนี้ โอเคแล้วเราก็หั่นสามเหลี่ยม
นะ
นี่ก็จะได้อย่างนี้
เป็นการเสร็จสิ้นแล้วใช่
ใช่ อ่ะลองเดี๋ยวให้น้องสาวลองดู น้ำมะนาวร่วมใจอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
สวยๆอ่ะต่อมาแน่นอนต่อไปจะเป็นในส่วนของขั้นตอนในการยำละอุ๊ยยังเตรียมผักไม่เสร็จเลยเอาใหม่นะคะคุณผู้ชมเก็บก่อนนะคะ replay ค่ะย้อนหลังเลยย้อนหลังอ้าวหั่นผักเลยมึงอ้าวหั่นผักเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาหั่นผักกันนะคะทุกคนเดี๋ยวต้องหั่นผักก่อนน้องสาวหั่นเลยต้องสอนก่อนไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
เดี๋ยว โอ้โห มึงลาบไปดิอีดอกซอยโอ้โหมึงไม่อย่างนี้ล่ะ วิธีการหั่นผักเนี่ยเราจะหั่นยังไงให้มันมี texture ทำอย่างนี้ ง่ายๆหั่นพอดีคำต่อไปก็จะเป็นในส่วนของหอมแดงเดี๋ยวให้น้องสาวหั่นหอมแดงดีกว่า
นี่พี่สาวหั่นดีกว่า
งั้นเดี๋ยวฉันสอนคนละครึ่งนะ
ได้
เฟด เราจะหั่นอันนี้ของน้องสาวแล้วกัน
ได
วิธีการหั่นเนี่ยแน่นอนว่าเราหั่นหัวหั่นตูดของเขามาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหั่นอย่างนี้การหั่นหัวหอมเนี่ยจะไม่หั่นเป็น
้
feel ลูกเต๋าแต่เราจะหั่นให้เราเคี้ยวได้ก็หั่นไปเลยหั่นให้ใหญ่นิดนึง นี่ก็จะได้หัวหอมน่ารักหน้าตารับทานประมาณนี้นี่นะหน้าตารับทานเลยอ่ะโอเคเรียบร้อยแน่นอนเราตอนนี้เราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วมีในส่วนของ
พริก
พริกที่เราปั่นแล้วนี่แล้วก็มีในส่วนของน้ำมะนาวแล้วก็ยังจะเป็นน้ำปลาแล้วก็ที่สำคัญเลยน้ำปลาร้าครบละเอ้ยอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยคืออะไรน้องสาว
น้ำมะนาว น้ำปลาร้า ขาดอะไรอ่ะ ความใส่ใจในการทำเหรอ
ผงวิเศษค่ะ
อ๋ อ
ผงชูรสค่ะมึงขาดไม่ได้เลยเนี่ยไม่อร่อยนี่อ่ะโอเคอ่ะลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งทุกคน <laughs> นี่จ้ะน้ำตาลที่เราจะใช้ในวันนี้เนาะ
น้ำเชื่อมสูตรผีกระซิบ
นี่นะทุกคนอัตราส่วนของการใส่นั่นก็คือตามใจไปเลยนี่เราจะใส่1กระบวยเราจะคนก่อน
ว้าวน่ากินมากเลยอ่ะ
ใครชอบกินหวานก็ใส่เยอะหน่อยส่วนใครที่ชอบกินเค็มก็ใส่น้ำปลาเยอะหน่อยส่วนใครที่ชอบกินเปรี้ยวใส่น้ำปลาเยอะหน่อยส่วนใครไม่อยากกินเรื่องของมึงค่ะ <laughs> โอเคเมื่อเราใส่อันนี้ไปแล้วเราจะมาใส่ในส่วนของน้ำมะนาวเลยน้ำมะนาวกรุบๆนี่เดี๋ยวมาสังเกตมันจะเป็นเสียงซ่าๆ เห็นไหมซ่าๆเลยเป็นเสียงซ่าเลยเห็นไหมนี่ใส่ไปเลยนี่พอเราใส่ไปแล้วทุกคนเราก็จะมาใส่ในส่วนของ
ใช่ พริก
กินเผ็ดหรือเปล่าลูกค้ากินเผ็ดไหมคะลูกค้าใส่ไปเลยนะคะพริกอ่ะต่อมาเราจะใส่ในส่วนของน้ำปลาร้า
อืม
กลิ่นดีมากนี่นะคะเราจะมาใส่ในส่วนของน้ำปลาร้าเมื่อกี้เราใช้น้ำมะนาว2ช้อนเราจะใส่น้ำปลาร้าช้อนหนึ่งนี่อันนี้ประมาณช้อนหนึ่งนี่ช้อนหนึ่ง นี่ดูสีมันจะมีเสียงไหม
อูมามิ
อ้าว
เอา <laughs> เออ
ไม่เตรียมอ่ะ นี่ขอช้อนชิมหน่อยค่ะน้องสาว อร่อยนะมึง
เปรี้ยวได้อยู่ เออ ลืมได้ไงเนี่ย <laughs> ช้อนไม่มีนะไม่ตวง
มึงเคยเห็นอันนี้ปะป้าขายยำมะม่วงอะ
โอ้
แล้วเวลาเคาะไม่ได้เคาะโดนมะม่วงนะเคาะโดนนี่ค่ะ
กระมัง โอ๊ยผมร่วง
อุ้ยอร่อยเลยกลมกลมเดี๋ยวอันนี้จะทำเป็นแบบสูตรปลาร้าก่อนแล้วก็จะไม่มีปลาร้าด้วย
พี่เกดมา เอากองแบบแล้วเอาน้ำแป๊บนึง
คอแห้งเหรอ มึงเวอร์มากโอ้โห
<laughs> วันนี้เป็นวันระบายท้องเอ๊ะรสชาติ
ไม่มีนะร้านยำที่อื่นเขาไม่ขายรสนี้กันนะ อุ้ยแอบเลอด้วยอุ้ยเลอช่วยด้วยค่ะ
เลียวปะล่ะเรียลิตี้คุณน่าสงสารสุดคืออะไรรู้ไหมพี่เกด
ได้ยินทุกส่วนค่ะ
ได้ยินทุกส่วน
และนี่ก็คือยำของเรานั่นเองตั้งชื่อให้น้องเลยยำหมูยอปลาร้าใส่หัวหอมแดงและผักชีใบเลื่อยมีพริกน้ำปลามะนาวด้วยอันนี้คือชื่อเมนู
ไม่ได้แล้วจำไม่ได้
หมู กูจำได้กูเก่ง
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
หมูยอปูปลาร้า
โอ้ บอแม่นปูบ่มีปูนะฮะสู
อันเนี้ยคือการใส่ปลาร้าใช่ปะเดี๋ยวจะลองทำแบบส่วนไม่ใส่ปลาร้าให้ดูด้วย
แต่ยังไม่ได้ตั้งสโลแกนเลยนะขี้ไม่แตกไปแดกที่ไหนมา
เพราะ ไม่ใช่ที่นี่หรอกที่นี่สะอาดค่ะในส่วนต่อไปนะคะทุกคนที่เราจะมาทำกันอันนี้จะมาทำในส่วนของสูตรที่ไม่มีปลาร้าเนาะ
เฮ้ย ไม่ใส่ปลาร้านั่นเอง
ไม่ใส่ปลาร้าใช่เมื่อกี้มันหวานไปใช่ปะเราก็จะลดน้ำตาลลงก็คือใส่นิดเดียวพอใส่แค่นี้พอแล้วก็เราจะใส่ในส่วนของพริกด้วยนะคะพริกนี่เราก็จะใส่มะนาวสอง
โอ้เสียงน่ากินมากเลยเนาะ
แล้วก็น้ำปลานะทุกคนน้ำปลาใส่ไปเลย ใส่น้ำปลาค่อยๆเติมการทำกับข้าวเนี่ยทุกคนโดยเฉพาะการทำยำเนี่ยนะเราเนี่ยจะมือหนักไปเลยไม่ได้เหมือนรอบแรกก็คือมือหนักไปแล้วต้องค่อยๆเพิ่มเนาะ
พิถีพิถันน้อง
ใช่มันต้องพิถีพิถันดูดิว้าวมหัศจรรย์
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คืออะไร
ผงชูรส
บอ
ผงวิเศษ
ผงวิเศษ
ใส่ไปเลยเอาไปเลย อีกพอแล้วมั้งยำผงชูรสเลยอีดอก อุ้ยแต่กลิ่นดีมากนะอันเนี้ย หลายๆคนอาจจะแบบยังไม่ได้กินเดี๋ยวดิฉันขอลองชิมแป๊บนึงได้ยินเสียงปะฟังเสียงดีๆนะ อันนี้คือ
ผงชูรสไม่แตก
<laughs> ยังไม่ละลายนะคะนี่ชิมหนึ่งสองสาม
มะนาวนิดนึงไหมพี่สาว
มันกลัวมันเปรี้ยวนะกลัวต้องเติม
มันเค็มมากเลยนะ
นี่มึงกินหม้อเดียวกับกูปะเนี่ย มึงเรามาเล่นขายของไหมตามใจลูกค้าไหม อ่ะลูกค้าอยากได้รสชาติไหนคะลูกค้า จัดอะไรจะว่าอร่อย
ลูกค้าจะอิ่มหรอ
มันน่ากินมาก อันนี้คือรสตามใจน้องมาร์กละ อ่ะโอเคลูกค้าค่ะเปิดร้านแล้วค่ะลูกค้ากินรสอะไรคะลูกค้า
ขอสามรส
สามรส
สามรส
เผ็ด
ได้ใส่ปลาร้าหรือเปล่า
อ่ะ
ใส่ปลาร้าด้วย
ลูกค้า สามรสมีรสอะไรบ้างไม่อร่อยไม่อร่อยก็ไม่อร่อยนะคะ
โอ้ ไม่พังก็ให้รู้ไป
สามรสก็คือเปรี้ยวเค็มหวาน
ใช่
เผ็ดเผ็ดนี่นี่นี่เห็นไหมนี่แล้วก็
มะนาว
ใส่ไปเลยมะนาวอย่า
ลูกค้าใส่ปลาร้าหรือเปล่าลูกค้าใส่ปลาร้าด้วย1 2 3
ปอ นี่พอแล้วใส่น้ำปลาร้าให้เป็นกลิ่น
เราลืมอะไรไปเปล่าพี่สาวตัวเด็ดความอร่อยของเรานั่นเอง
มึงแต่ว่ามันติดในหม้อก็เยอะมากเลยนะ มึงยังใส่เพิ่มอีกเหรอ
สักหน่อยไหมให้รู้ว่าใส่
โอเค
หม้อนี้จะไม่ชิมนะเชื่อใจน้องหมา
ได้งั้นหนูก็จะไม่ชิมเหมือนกัน
เอ้ย เอ้ย
อุ้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ย ลืมตัวค่ะก็คอนเซปต์รายการอร่อยถูกใจนะไม่ถูกลืมไง ลองชิมกัน ว้าวว้าวว้า อ่ะโอเคตอนนี้เป็นยำ3แบบที่เราทำเนาะเอามาเรียงเลยเดี๋ยวเรากินโอเค และนี่คือทั้ง3เมนูที่เราทำ
เราได้ท
อันนี้คือไม่ใส่ปลาร้าอันนี้คือใส่ปลาร้าแล้วก็อันนี้ก็คือใส่ปลาร้าถามว่า2อันนี้ต่างกันยังไงต่างกันตรงทำคนละรอบแล้วที่สำคัญคือรสชาติไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะ <laughs> ฉันจะตั้งชื่อว่า หมูยอจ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 อ
ำยอสถานขึ้นสวรรค์
เอ้ย
หมูเอ้ยอีกจานหนึ่งยังไม่
ชื่อมึงกระเท ยกระเทยคือดูรู้เลย เมนูกระเทยแน่นอนอ่ะ
<laughs> อันนี้อะไรดีอ่ะ
อันนี้ไม่ใส่ปลาร้าไงชื่อเนี้ย
เดี๋ยวตั้งให้ใหม่
โนรา
เยอะจบ
ฮะ
เยอะหมูเยอะ
จบจริงกูก็จบเลยตอนนี้ไปต่อไม่ได้ด้วยโอเคเราล้างปากกันมาแล้วด้วยการที่เรากินน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าเราจะได้เปิดรสของการกินยำนะทุกคนจานแรกเลยน้องปอนเริ่มจากจานนู้นก่อนดีกว่า
จบจริง <laughs> สั้นๆพอ อันนี้ใส่ปลาร้า
ใช่พิเศษมันพิเศษยังไงรู้ปะพิเศษตรงเราทำด้วยใจไง
ใช่
อะไรปะ
ค่อยเฉลยตอนกิน3จานพร้อมกัน
มึงจำได้เหรอ
นี่ว่าปอนอร่อย
<laughs>
นี่มึงไม่ได้ชิมหรอกมึงกินเอาอิ่มเมื่อกี้
อร่อยสุดให้จานนี้
แล้วจานไหนแต่ละจานรสชาติต่างกันยังไง
อันนี้ทำเล่นเอ้ย
กูทำจริงทุกจานค่ะไม่มีจานไหนเล่นค่ะกูตั้งใจมาก
<laughs> จานนี้ก็พิถีพิถันเปรี้ยวนำ
เอาข้าวเหนียวเถอะ
ไม่กล้าได้อ่ะ ตัดสินใจไม่ถูกน้องอร่อยทั้งสองอ่ะ
แล้วจานนี้ล่ะจานนี้
เค็ม
อ๋อจานนี้เค็มเพราะว่าไม่ใส่ปลาร้าโอเคปกติต้องบอกก่อนปกติน้องปอยเป็นคนกินรสอะไร
กินรสเปรี้ยวเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเปรี้ยวไปเลย
เป็นคนกินรสเปรี้ยวแน่นอนเรามีเกสรับเชิญค่ะ โอ้มาถูกจังหวะพอดีเลยมาค่ะมาค่ะ come on come on girl เอามาแขกรับเชิญ พี่เพิ่งมาถูกจังหวะมากเอาค่ะพี่ข้าว14ทุกคน อุ้ยขนตาสวยแล้วเนี่ย
<laughs> ลองชิม
อันนี้ลองชิมดูทั้ง3จาน
สามจานนี้แตกต่างกันยังไง
เหมือนกันหมด
อ้าว
ลองชิมว่าไหนใส่ปลาร้า
นี่ใส่ปลาร้าปะ
ใส่ปลาร้าอ่ะอร่อยปะอร่อยปะ
อร่อย
<laughs> รสชาติอะไรนำก่อน
ตาเป็นไรเนี่ยตาเป็นไรอ่ะแข็งแปลก
เปล่านะ
ยังเคี้ยวไม่เสร็จ
ๆกลืนดิมันยังไงมันแค้นคอเหรอหรือยังไงไม่
มันเคี้ยวยากมันเคี้ยวยาก
ไม่กลืนสักทีนึง
อร่อย อร่อยไงจริง
อันนี้อร่อยใช่ไหม
อันนี้ล่ะ
ตากล้องยังหัวเราะนะคะตากล้อง
<laughs>
ยังหัวเราะในมือสั่นไปหมดแล้วนะคะ
มันเหมือนกันเลยแต่ว่า
เดี๋ยวลองฟังเสียง
อันเนี้ยเค็มนำ
น่ะ
เค็มนำ
แล้วสองจานเนี้ย
กูลืมไปแล้ววะ
<laughs> ชิมใหม่
ถ้าให้ชอบจานไหนสุด
ชอบจานนี้
โอเคเดี๋ยวเราให้ทีละคนมาชิมเลยค่ะพี่เข้ามาเลยค่ะพี่เกด ให้ชิมเลยค่ะ3จานที่มัน success แล้วส่วนตัวคิดว่าทุกคนน่าจะชอบหมดนะคะเพราะว่าเราตั้งใจทำจริงๆอยากจะบอกว่าเรา
<laughs> <laughs> พี่เกดให้จานไหน
อันนี้คือทีมออฟฟิศของเรา
พี่เกดให้จานแรก
จานแรกอร่อยเห็นไหม
จานแรกอร่อย
งั้นแสดงว่าการทำยำมากกว่า800กว่าครั้งที่ผ่านมาของฉัน <laughs> มันถือว่าเป็นสิ่งที่สำเร็จเพราะว่าถือว่าฉันมีพรสวรรค์ในเรื่องของการทำยำ
หันหน้าหนีแล้ว
คืออะไรดูฉันเป็นคนทำฉันจะกินให้ทุกคนดูเองว่าจริงๆแล้ว
มันน้อยเกินไปปะ
มันอร่อย
เจ้าของต้องกินเยอะกว่านี้
ให้กูกินจานได้ไหมล่ะ
<laughs> ออกกินน้ำแล้วนะ
อร่อย ว้าวโอ้ my god โอเคทุกคนอันนี้ก็เป็นยำ3จาน
ยำ3จาน
ใช่ ปิดรายการหน่อยไป
<laughs> ขอแห้งแล้วนะ
นี่ก็เป็นยำทั้ง3จานที่เราทำนะทุกคนเนี่ยก็เป็นเมนูที่ทางทีมออฟฟิศเขา request มาว่าเขาอยากกินซึ่งพอเราทำแล้วเขาก็ไม่กินก็งง
เขาได้ชิมไปแล้ว
ว่าจริงๆจริงๆส่วนตัวนี่ชอบนะ2จานนี้ชอบแต่จานนี้ค่อนข้างที่จะเค็มไปนิดนึงเนาะ หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วว่าขั้นตอนในการทำยำเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ยากเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่ามันต้องมีในส่วนของ detail แล้วก็มีในส่วนของวัตถุดิบที่มีความละเอียดอย่างบางคนอย่างเงี้ยรสมือไม่นิ่งเหมือนมาร์กเงี้ยเราทำยำมาหลายครั้งมากแต่ว่ารสมือเราไม่นิ่งเงี้ยก็ไม่อร่อยแต่อันเนี้ยอร่อย
วันนี้ก็ถือให้ผ่านถือว่าให้ผ่านนะ
เต็ม10ให้กี่คะแนนอ่ะ
9
9นี่เต็ม10ให้11ถือว่า mission ในการทำยำของเราในวันนี้ถือว่า success ค่ะ สำหรับ episode หน้าจะเป็นเมนูอะไรที่เราจะเอามาทำในส่วนของการเลี้ยงทีมออฟฟิศนะทุกคนเรามารอดูกันว่าเมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไรเนาะจริงๆเหมือนได้ยิน request มาอีกนะว่าเมนูหน้าแบบเหมือนอยากกินแกงละแวงอะไรอย่างเงี้ยแบบแกงละแบบ
คืออะไรอ่ะ
แกงกูก็ไม่รู้กูได้ยินชื่อมา แกงละแวง
แกงละแวง ไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้นะ
สำหรับ episode หน้าใครอยากจะรู้ว่าเป็นเมนูอะไรนะครับหรืออยากให้มาร์คเนี่ยลองทำเมนูอะไรให้กับทีมออฟฟิศกินแล้วก็อยากรู้ว่า episode ต่อไปแขกรับเชิญจะเป็นใครสามารถคอมเมนต์มาด้านใต้คลิปได้เลยนะครับ
อยากให้ใครมาอย่างนี้ใช่ไหม
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมเนาะถ้าใครชอบรายการอะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ในช่อง 95club entertainment ด้วยใช่ไหมและที่สำคัญก่อนจะลากันไปให้น้องปอนฝากช่องทางในการติดตามหน่อยดีกว่า
สามารถติดตามหรือว่ามาดูปอนได้ที่ Vibie Application ID CZSCDA นะคะ
ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในแอปพลิเคชัน Vibie ได้ส่วนของมาร์คนะครับถ้าใครอยากติดตามเช่นกันเลยเนาะสามารถเข้าไปพูดคุยกับมาร์คได้ที่แอปพลิเคชัน Vibie ครับ ID LOVE09 นะครับแล้วก็มีในส่วนของ IG Facebook ด้วยนะทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้สรรหาทำขอลาไปก่อนบ๊ายบาย ย่อลง1 2 3
ดึง
แล้วก็ขึ้นใหม่อย่างนี้เหรอ มึงต้องเปลี่ยนแป้งจริงๆเหรออีปอน ขนาดของกูว่ากูหน้าลอยแล้วนะ